วัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับพบกับผม Toze Channel กับรายการกินกับโต๊สครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่เชสเตอร์นะครับ หรือเชสเตอร์กริลเนี่ยแหละนะครับผมก็ ลองรับประทานเมนูใหม่ของทางเชสเตอร์นะครับ จะเป็นข้าวแกงกะหรี่นะครับ จะมีสองแบบนะครับ ข้าวแกงกะหรี่ไก่กรอบกับข้าวแกงกะหรี่ปลานะครับผมหรือว่า Golden Fish นั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวลองชิมเลยดีกว่านะครับ คือผิดคาดมากเพราะตอนแรกผมดูในรูปเหมือนปลา ไม่ไม่น่าใหญ่ขนาดนี้โอ้มาใหญ่มาก นะครับเดี๋ยวชิมเลยดีกว่านะครับ อย่าเสียเวลา พูดพร่ำทำเพลงมากกว่านี้กินเลยในวันนี้ครับชุ่มๆ เป่านิดนึงครับร้อนอยู่ อื้อหือ ข้าวหุงดีมากครับ ไม่แฉะเลย ให้เหมาะคนที่ชอบข้าวไม่แฉะแบบผมนะ เหมาะ เพราะว่ามันกินอะไรก็อร่อย ต้องข้าวแฉะ เหมือนข้าวมันอมน้ำแล้วกินข้าวคู่กับแกงเนี่ย รสชาติไม่ได้ ไม่อร่อยเทียบเท่าข้าวไม่แฉะ อืม อร่อยครับไม่แรงเกินด้วยครับ ข้าวเออแกงกะหรี่มันรสชาติไม่แรงเกินไป นะครับ ถ้าใครชอบข้าวแกงกะหรี่บอกเลยว่าต้องมา ถือว่ากำลังดีเลยแล้วรสไม่แรงเกินไปด้วยครับไม่ไม่ไม่เผ็ดด้วยครับไม่เผ็ดมากเกินไปด้วยครับเพราะว่าบางที่แบบโจดมากๆถูกไหม นี่คือแบบรสมันแบบพอดีเลยคือพูดง่ายๆว่าสามารถรับประทานได้ทุกคน ทุกคนทานได้หมดเลยผมเชื่อเลย ถ้าไม่ไปปรุงก่อนนะ <laughs> ไม่ใช่แอบใส่พริกก่อนอะไรใส่อะไรเผ็ดๆเข้าไปก่อนอันนั้นไม่ได้นะครับ อันนั้นรสชาติเปลี่ยนเลยนะแต่นี่คือกำลังดีเลยบอกเลยอร่อยมากครับจริง นะ โอเคผมขอตัวกินต่อนะครับผมหมดเวลาลงแล้วกินไอ้ไหนเสร็จเนี่ยกิน Golden Fish ได้แหละ นะครับผมโอเคไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ